สวัสดีครับ ก็พบกับอู่มงคลชัยการช่างนะครับ วันนี้มงคลชัยการช่างนะครับ ขอเสนอรถ ISUZU FRR สองหนึ่งศูนย์ แรงนะครับ จากสาขา Isuzu ตังปักนะครับ นครราชสีมานะครับ มาพร้อมกระบะคาร์โก้บานสวิง ยาวหกเมตรห้าสิบ กว้างนอกสองเมตรสามสิบ ความสูงโดยรวมนะครับสองเมตรยี่สิบนะครับ สีขาวเขียวสวยๆเลย ไฟ แอล อี ดี ทั้งคันนะครับ พร้อมใช้งานแล้วคันนี้ ชมท้ายนะครับ นี่เลย ไฟท้าย แอล อี ดี สี่ดวงนะครับ เหล็กรางรถไฟสองเส้น โอเคนะครับ คันนี้เก็บงานให้เรียบร้อยพร้อมออกแล้วนะครับ ยางอะไหล่ใส่เรียบร้อย สวยๆเลยนะครับ หากมีลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ใช้บริการศูนย์ Isuzu ตังปักสามารถต่อกระบะกับเราได้ที่อู่มงคลชัยการช่างนะครับอำเภอบัวใหญ่ตำบลบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ อู่มงคลชัยการช่างยินดีต้อนรับเลยนะครับ ดูบรรยากาศการทำงานนะครับ ภายในอู่หากชื่นชอบหากถูกใจฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้อู่มงคลชัยการช่างด้วยนะครับ สวัสดีครับ